Bike Rally for Tourism สนามที่ หนึ่ง กิจกรรมปั่นจักรยานเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง การแข่งขันเรลลี่จักรยานเพื่อการท่องเที่ยวครับ
ถึงฝนจะตกแต่เราก็ไม่หวั่นนะคะ
พร้อมเสมอครับ มาจากเมืองน่านต้องสู้ครับ
ต้อนรับนายสนามของเราอาจารย์พิพัฒน์ชัวสุวรรณ
สวัสดีครับ ครับผม
และในช่วงเวลานี้ครับ เราจะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิด
กิจกรรมปั่นจักรยานเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง
ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่กระตุ้นเศรษฐกิจ ด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สร้างการรับรู้จูงใจและดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ต้องบอกว่าสนามที่ หนึ่ง ก็คึกคักขนาดนี้นะฮะ Bike Rally for Tourism ชุมชนบ้านนาต้นจันทร์อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยในวันนี้
จากจังหวัดตากครับผม
แพงเพชรก็มาจ้า จากหนองบัวลำพูค่ะ มาจากพระพุทธบาทสระบุรีมาไกลมากแต่ตั้งใจมาค่ะ สุดๆค่ะ
สาม สอง หนึ่ง
ถามแอดมิน แอดมินบอกเสือหมอบก็ได้
Checkpoint ที่หนึ่งสุดยอดมาก ยิงแล้วตกจับคะแนนขึ้นมาแล้วเดินไปหาพี่มาแชลนะครับ
วายวาย
เพชรบูรณ์นี่เขาเยอะไหมครับ
ไม่เขาครับ ได้อยู่มีแต่เนินเลยครับ เนินสูงๆครับพี่
หากวันนี้ยังมีเขาอยู่
และนี่คือ game point ที่สองนะครับต้อนรับนักปั่นทุกท่าน
ห้าจุดหก
เฮ้ยได้ด้วย
ไปไหมเนี่ย
นี่ก็สะอาดในแถวเนี้ย
ยิงปืนพี่ยิงปืนแม่นะคะ อร่อย
ศรีราชาจ้า
ไม่เลอะครับไม่เลอะ